สวัสดีนะครับนักศึกษาครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ อาจารย์ได้อธิบายเรื่องของน้ำหนักนะฮะน้ำหนักเป็น VECTOR ยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้ฮะ นะครับ อาจารย์มีอะไรครับ อาจารย์มี ที่ตากผ้านะฮะซึ่งแน่นอนฮะมันทำด้วยเหล็กครับ นะครับ มันก็จะมีน้ำหนักของมันนะฮะซึ่งน้ำหนักของมันที่กดลงมาเนี่ยนะฮะมีขนาด นะฮะโดยมีทิศทางของมันเนี่ยน้ำหนักนะฮะผ่านจุด centroid ของมันแล้วพุ่งลงสู่จุดศูนย์กลางของโลกนะครับ โดยน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยสามารถวัดได้ถ้าพวกเราเอาเอามันไปแขวนไว้กับ สเกลหรือตาชั่งนะฮะเราจะรู้ว่าน้ำหนักที่เกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ ในสภาวะสมดุลนะครับราวตากผ้าตัวนี้นะฮะจะอยู่นิ่งนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความน้ำหนักของมันซึ่งพุ่งลงสู่ด้านล่างเนี่ยจะถูกต้านโดย reaction ที่มือของอาจารย์นะฮะที่พุ่งขึ้นไปในทิศทางตรงข้าม อันนี้กฎข้อที่ สาม ของนิวตันฮะ action เท่ากับ reaction นะครับ น้ำหนักมาจากไหน น้ำหนักมาจากมวลของตัวที่แขวนผ้านี้นะฮะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมฮะในหน่วย เอส ไอ แล้วก็คูณกับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก G ฮะก็จะพุ่งลงข้างล่าง อันนี้ก็เป็น เอ็ม จี ซึ่งก็คือ weight หรือน้ำหนักซึ่งเราทราบกันดีครับ ทีนี้ปัญหาในเชิง วิชา Engineering Statics ที่เราสนใจนั้นนะครับ ในเชิงนี้นะฮะเราจะมีคำถามยกตัวอย่างเช่น ภายใต้น้ำหนักของราวตากผ้าที่อยู่ตรงนี้ใน สาม มิตินั้น เชื่อมโดยใช้เคเบิลนะฮะสามเส้นนี้ นะครับ น้ำหนักนะฮะซึ่งถูกต้านอยู่ตรงที่แขวน จะถูกถ่ายเป็นแรงตึงในเคเบิลสามเส้นนี้เท่าไหร่ นะฮะอันนี้จะคล้ายๆกันครับ ถ้าเปลี่ยนตรงนี้ที่แขวนผ้าเป็นระบบนะที่เราใช้ในการยก ยก ยกสินค้านะฮะใส่คอนเทนเนอร์เพื่อใส่เรือไปที่ต่างประเทศเป็นต้น หรือระบบยกนะฮะพวกสายไฟฟ้านะฮะเป็นต้นนะฮะปัญหาของเราที่เกิดขึ้นก็เป็นปัญหาของสมดุลซึ่งอยู่ใน สามมิติฮะนะฮะประกอบด้วยระบบแกน x ระบบแกน y ระบบแกน z เรามีสมการสมดุลแล้วครับกฎข้อที่หนึ่งนิวตันฮะ summation f sub x เท่ากับศูนย์ summation f sub y เท่ากับศูนย์และ summation f sub z เท่ากับศูนย์ครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไร เรามี สาม สมการเราสามารถแก้หาแรงซึ่งเกิดขึ้นในเคเบิลทั้ง สาม เส้นนี้ได้ครับ ภายใต้องค์ความรู้ที่จะเรียนกัน โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นเกริ่นนำของวิชา Engineering Statics ในหมวดของอะไรฮะสมดุลนะฮะซึ่งจะแทนด้วยอนุภาคที่นี่ นะฮะของแรงในสามมิตินะฮะซึ่งแรงนั้นเกิดขึ้นในเคเบิลนะฮะมีขนาดตามขนาดความตึงมีทิศทางตามเคเบิล ทีนี้ประเด็นคือแล้วเราจะใช้สมการของนิวตัน ในการจัดการปัญหาได้อย่างไร ทีนี้พวกเราก็ต้องใช้ความรู้หลายเรื่องฮะหนึ่งความรู้เรื่อง coordinate มีแกน x แกน y มีแกน z ต้องรู้พิกัดนะฮะที่อยู่ที่นี่ จากนั้นต้องเขียนเวกเตอร์ฮะของตัวเคเบิลอันนี้ความรู้เรื่อง position vector ฮะเอาพิกัดนะฮะที่จุด นี้ลบด้วยพิกัดที่จุดนี้จะได้ position vector position vector หารด้วยขนาดของมันก็กลายเป็น unit vector นะครับเอา unit vector คูณกับ f ซึ่งเป็น unknown ก็เป็นเวกเตอร์ของแรงตัวที่หนึ่ง ได้ position vector ตัวที่สองหารด้วยขนาดของมัน คูณด้วยแรงตัวที่ไม่ทราบค่าในเคเบิลนี้ก็เป็นตัวที่สองตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามนะฮะแล้วก็ต้องใช้ ใช้ฮะแตกต่างกับกรณีสองมิติต้องใช้สมดุลของแรงซึ่งอยู่ในรูปของเวกเตอร์ทีนี้ปัญหาอีกครับคุณต้องการความรู้เลขฮะต้องแก้สมการสามชั้นเพื่อหา อันโนนสามตัวโอเคนะครับหวังว่าทุกคนนะฮะพอที่จะทราบเกริ่นนำนะฮะเรื่องอะไรฮะสมดุลของอนุภาคในสามมิติ นะครับแอปพลิเคชันนะฮะนอกจากราวตากผ้าตรงนี้แล้วพวกเราเอาไปใช้ในระบบขนส่งนะของนะฮะระบบยกของซึ่งอยู่ในรูปสามมิติได้ไม่ยากครับโอเคนะฮะหวังว่าพวกเรานะฮะได้เข้าใจในการเกริ่นนำนะฮะสำหรับ คลิปนะฮะที่ใช้ประกอบการเรียนวิชา Engineering Statics ในเรื่องสมดุลของอนุภาคนะฮะอนุภาคคือตรงนี้ฮะเล็กๆตรงนี้เป็นตัวแทนของสมดุลนะฮะของระบบในสามมิติฮะโอเคนะครับสวัสดีครับพวกเราครับ